สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระหลวงปู่ทวด วัดห้วยมงคล พิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์เตารีด ถ้าชื่อกล่องเขาก็จะบอกว่าเป็นพระของขวัญวัดห้วยมงคลนะคะสำหรับรุ่นนี้ ตามปกตินะคะ วัดห้วยมงคลเวลาทำพระของขวัญก็จะเป็นเนื้อว่านนะคะ เป็นเนื้อว่านอยู่แล้วนะคะ ผสมมวลสารร้อยแปดแล้วก็อาจจะมีแร่เหล็กไหลผสมไปนะคะ ถ้าท่านใดที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถค้นได้ในอินเทอร์เน็ต เขาก็จะบอกรายละเอียดชัดเจนกว่าอิ่มนะคะ เพราะว่า บางทีทาง ทางวัดหรือลูกศิษย์สายตรงเขาให้ข้อมูลมาเลยนะคะ ก็ดูได้ค่ะ สำหรับองค์นี้สภาพคือสวยสมบูรณ์เลยนะคะ พิมพ์ใหญ่นี่เมื่อเทียบกับเหรียญสิบบาทนะ ก็จะเห็นว่ามีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทมาเกือบเท่าตัวนะคะ อันนี้คือกล่องของเขานะคะ ด้านหลังก็จะมีตราวัดห้วยมงคลนะคะ มีภาพหลวงปู่ทวด องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็มี ลายเซ็นนะคะ ลายเซ็นอาจารย์ไพโรจน์นะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ